สวัสดีค uh, ่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันเขาเรียกว่าวันปีใหม่วันข้ามปีนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าครอบครัวคนญี่ปุ่นนะคะวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็พรุ่งนี้เช้าในวันที่หนึ่งของวันปีใหม่นะคะเขากินอะไรกันทําอะไรกันบ้างนะคะทุกคนประเพณีการกินอาหารของวันปีใหม่ของเขานะคะว่าเขากินอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวแม่จะพามาดูทุกซอกทุกมุมของวันขึ้นปีใหม่ของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนี้ก็จะรวมๆทั้งหมดทั้งบ้าน,นก็จะประมาณ8คนครัทุกคนแล้วก็เขาเรียก uest ด้วยนะคะว่าขออาหารไทยหนึ่งอย่างนะคะแต่ว่าอาหารที่เขากินกันนะคะเดี๋ยวแม่จะมาสึงาพบรรยากาศให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะส่วนบ้านใครที่กินไม่เหมือนบ้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเพราะว่าแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกันไปนะคะก็เดี๋ยวมาดูนะคะแต่ว่าวันนี้อาหารที่แม่ทําให้เขากินนะค,ะคือนี่เลยค่ะมาก,มกำลังเอยแม่กําลังจะเตรียมนะคะ จะทำสลัดโรค่ะทุกคนนะว่าตอนนี้ทำน้ำจิ้มไีกก่อนอเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วก็เตรียมผักเตรียมอะไรไว้แล้วนะคะเดี <d> ๋ยวจะมามมวนสลัดโระนะคะแล้วก็จะทำท,ทาโกยากิให้เด็กๆด,ด้วยนะคะมีสลัดอันนี้จะเป็นส่วนของแม่ป้าปี้เตรียมให้เขานะคะส่วนอันอื่นเขาก็เขาจัดเตรียมของเขาไปเราจะจัดเตรียมแต่ของเราก็ เดี๋ยวตอนเย็นมาดูนะคะว่าจะมีใครมาบ้างแล้วก็อาหารที่เขากินนะคะเขาเตรียมอาหารอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่นะคะเขาเรียกว่านีนีสักกะนะคะหรือว่าคล้ายๆปลาต้มซีอิ๊วบ้านเรานะคะแต่รสชาติอะคล้ายๆกันแต่ว่าเครื่องปรุงมันก็จะแบบกลิ่นอาจจะแตกต่างนิดหน่อยนะคะใส่ขิงด้วยคืนข้ามปีใหม่เขาก็จะกินกันนะคะสองหม้อนี้แม่ป๊อปปี้ทำเองนะคะ ก็เป็นชาชีมีนะคะถ้าใกล้ะ <c oughs> 今年も年もも一無事何事何なく過ごせでかったですねまだ来年もあの皆さん。事ししししまたたことを願って皆さんででおお食事しましょうはははははい、いい、はい、ごい、はい、疲れ様でしたー หายไปในฟิปตาใช้เวลา15นาทีเกลีย่ย

อร่อยคุณไหมโอชิฮัลโหลโอยชิขอบคุณจ้าส่วอันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารช่วงเช้านะคะจะเป็นซุปนะคะซุปช่วงเช้ากินวันที่หนึ่งของวันปีใหม่นะคะก็จะเนี่ค่ะจะในนี้เป็นใส่หลายอย่างนะคะจะใส่หัวไชเท้าแครอท เต้าหู้แห้งนะคะเหม,มือนเอต้าหู้แล้วอย่างเงี้ยเต้าหู้ทอดอะ่ะแล้วก็ตัวอะไรอันเนี้ยอันนี้คือต้นต้นเผือกที่มันตากแห้งนะคะนี่เราจะกินตอนเช้าะคะ่ะทุกคนเดีย๋ยวมาดูตอนเช้าเราเรกินอะไรบ้างนะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตื่นมาหัวฟูตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะตื่นมาต้องเตรียมอาหารเช้าวันปีใหม่นี่ยายติงสิคะ

ของวันปีใหม่นะคะเขานิยมกินโมจินะคะกินโมจิกับอังโกใช่ไหมแบบเออแน่นมากแต่เช้าเป็นไงกันบ้างคะปีใหม่ของคนญี่ปุ่นนะคะ <c oughs> ก็ นี่แหละค่ะทั้งหมดเนี่ยที่แม่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะคนญี่ปุ่นเขาช่วงวันข้ามปีใช่ไหมแล้วก็ช่องไอ้ตอนเช้าตอนนี้ที่เรานั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ<ม>ก็จะจัดการเลือกอาหารอาหารพวกอะไรเงี้ยอาหารมงคลอะไรเงี้ยที่ต้องกินอะไรบ้างนะคะ <c oughs> ก็เปันปีใหม่ของคนญี่ปุน่นหรือเป็นบ้านเรานะคะแต่บ้านอื่นก็อาจจะกินแตกต่างกันไปนะคะทุกคน <c oughs> ก็วันนี้ก็เป็นภาพบร,รรยากาศาปันปีใหม่ของคนญี่ปุ่นนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมกันนะคะสวัสดีค่ะกาสวัสดีครับก้าา